เนี่ยถ้าบอกสองปีไม่มีใครเชื่อ
สองปีจริงๆค่ะ
นี่ดู
อันอันนี้ของจริงค่ะสองปีจริง
เนี่ย อันเนี้ยเผลอเผลอเผลอเนี่ย ถ้าอ่า อย่างเงี้ยนะ ชุดนี้สมมติว่าเผอิญมันออกเผอิญมันออกเนี่ย เราให้ลองไว้เล่นๆจนถึงสักไข่ไก่แล้วค่อยตัดทิ้งก็ได้
อืมถูกต้อง
อ่า
ใช่
ไม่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 ต้องรีบลิดเขานะ ไม่ต้องรีบลิดเขา
อืมอืม
ยิ่งถ้าเขาฝึกมีลูกเป็น ปีถัดไปเนี่ยจะเพียบเลย แต่ว่าเผลอๆนี่อีกห้าเดือนก็เหมือนเหมือนต้นข้างหน้าบ้านเราเลยนะเนี่ย
ก็ตั้งหนูตั้งใจไว้ว่าปีกันยาปีเนี้ยหนูยังไม่เอาลูก
ดูสิ อืม
คือ ถ้ามีดอกหลงมาหนูก็จะหัดหัดให้เขามี
อ่าฝึกฝึกสักไข่ไก่อะถ้าพ้นไข่ไก่ได้แสดงว่าโอเคละ
อ่า แล้วแล้วถ้าปีหน้า คือกันยาปีหน้า
อ่า
หนูจะเอาละ จะเริ่มจะเริ่มให้เขามีละ
กันยาปีหน้านี่ได้อยู่แล้ว <laughs> แต่แต่เนี้ยเชื่อเลยทายว่ายังไงต้องมีดอกหลงมา แน่นอน อันเนี้ย ไม่ไม่ต้องฉีดเปิดเขานะ ก็บำรุงปกติ
อ่า
ของเราเนี่ยหลาย ๆ ส่วนเนี่ยไม่ได้เปิดเลย แต่ว่าด้วยความสมบูรณ์อย่างที่บอกว่าในปุ๋ยเรามันมีแคลเซียมโบรอนอยู่แล้ว พอถึงจังหวะถ้าต้นเขาได้ก็จะดึงมาเลย
อืม
นะครับ เนี่ยดูท่านผู้ชมดู <laughs> สองปีโอ้เลยเห็นแล้วก็ปลื้มยังปลื้มแทนเลยเนี่ยปลื้มแทนเจ้าของสวนเลยเนี่ย เนี่ยเผลอๆปลายปีอาจจะกำไม่มิดครับ เนี่ยแล้วแล้วกลางสวย ต้นเป็นลำเทียนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวฝนหยุดตัดยอดได้เลยครับ ฝนหยุดแล้วตัดยอดสักรอบนึง
มันมันจะมีอยู่ฝั่งฝั่งนี้กับ